กด subscribe และกดกระดิ่ง กด subscribe และกดกระดิ่ง ก็สวัสดีกันด้วยนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ผมก็แบบอื้อหือไม่เห็นอัปเดตแล้วแบบรู้สึก รู้สึกชอบเกมนี้ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แบบชอบแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงใช่ไหมครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอเปิดกาชาแป๊บทำภารกิจรายวันนะครับผม อืม ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปตีบอสไอ้นี่ด้วยนะ เจ็ดเทพโจรสลัด แต่เดี๋ยวผมจะบอกข่าวดีกันแล้วกัน โอ้โห แบบอย่างชอบอะครับ อย่างชอบอะ เช็คอิน ลูฟี่ให้มาทำไม นี่นะครับ กดเข้าไป โอ้โห เห็นไหมครับเนี่ย ปุ่มเนี่ย ปุ่มเนี่ย โห อ้าว ทำไมกดแล้วมัน error อันนี้คือผมแบบมี spin ไม่พอไงเลยแบบสาธิตว่ามันกดได้จริงหรือเปล่า เลยสาธิตให้ดูไม่ได้นะ ซึ่งปุ่มนี้นี่คือต้องการมาก คือแบบโอ้โห คือรอมาเป็นชาติกว่า แล้วคิดว่าแบบเฮ้ย มีแค่นี้เหรอ ไม่ใช่ครับ อันนี้ก็มีครับ อื้อหือ ร้อยหนึ่ง สุดยอด เกมดี เกมดีมาก แต่เขาน่าจะยังปรับไม่เสร็จหรือเปล่า มันขึ้น error อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เราจะมาตีเจ็ดเทพโจรสลัดกันครับผม วันนี้ ภารกิจหลักๆก็ประมาณนี้ ซึ่งไม่ใช่อะไรคือผมจะ test ซาโบนะครับผม ว่าซาโบมันจะตีเจ็ดเทพโจรสลัดแรงแค่ไหนนะครับ เพราะปกติซาโบมันเอาไว้แบบตีบอสดีมากๆเลยนะครับผม โดยเฉพาะบอสกิลเนี่ย คือแบบตีได้ดีจริงผมลองเอาไปแล้ว แต่ถ้าโดนบอสกิลฆ่านั้นก็อีกเรื่องนะครับ อันนั้นคือ damage จะหายไปเลย เออแต่ที่ติดรองเท้าของโคโคไดนี่มันคืออะไรนี่ เดี๋ยวผมลองไปอ่าน skill ดูอันนี้ซาโบผมก็สิบสี่ดาวนะครับผม กะจะทำคลิปรีวิวมันนะ ก็เลยเอามาเป็นอันนี้แล้วกันนะ เจ็ดเทพจุดสลัด เจ็ดเทพเทพมอม้าเฉย เจ็ดเทพ โซโลนิเวิลด์ นี่แค่ตัวแรกอะนะ ทำไมมันตีไม่เข้าอะเนี่ย มีฮอกก็ไม่หวังแล้ว อืม แรงนะเมื่อกี้เหมือนเห็นขึ้นเจ็ดล้านปะเดี๋ยวตอนมันกด skill เดี๋ยวลองกดเป็นคูณหนึ่งเรามาดู damage ซาโบกันนะครับผม เปรียง เฮ้ย เท่าไหร่อ่ะ มองไม่ทัน อย่าบอกนะว่าห้าสิบล้าน <laughs> ไม่น่าใช่ เดี๋ยวตอนตัดต่อเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูนะครับผม ผมจะไปสโลว์ดูเอา เปียง อ่ะ ดู เดี๋ยวก็คูณสามกัน ได้ให้ซาโบมี skill ใช้กัน เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าปกติซาโบยิ่งแบบกด skill ไปเรื่อยๆมันก็ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม เพราะมันแบบจะเก็บ stack ได้ไม่มีจำกัดนะครับผม ก็มันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆ อย่างถ้าสมมุติเมื่อกี้มันห้าสิบล้านจริงๆก็อาจจะมีแตะถึงร้อยล้านนะครับผม แต่มันห้าสิบล้านจริงๆเหรอ คือมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เนี่ย เมื่อกี้มันเป็นเลขหนึ่งอะ ร้อยล้านเหรอ ฮะ งง เดี๋ยวนะ <laughs> ก็ไม่ว่าจะเป็นไง เดี๋ยวตอนตัดต่อผมก็จะเขียนให้ดูนะครับผมว่ามันเท่าไหร่นะครับ ซาโบ ถ้า ถ้าร้อยล้านนี่คือแบบโอ้โห ตีบอสกิลโนหนึ่งอะ คือจริงๆคือแบบตัวนี้ควรปั้นมาเพื่อตีบอสอะ อือหือ เท่าไหร่ไม่รู้ ถ้าสมมติ damage ขึ้นแบบพันล้านก็น่าจะเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่มันจะตีร้อยล้าน โอ้โห turn สุดท้ายซาโบไม่ได้ใช้ skill เพราะมันจะเป็นราวสิบห้านะครับผม จบแล้ว โห ได้ใช้แค่ไอ้ skill เนี่ย มันคือ skill อะไรไม่รู้ เป็นแบบเหมือนสายฟ้า no โอ้โห พันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านหกร้อยล้านอะ ตีแรงกว่าโซโลอะ ก็คิดดูกันแล้วกันนะครับผม คือแบบโดน damage ไปเท่าไหร่ พันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้าน โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ดูเอาละกันนะครับ ซาโบโกงขนาดไหน ตีรอบเดียว ลด ลดไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ ถ้าสมมติลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงอีกสี่รอบก็น่าจะตายนะ เฮ้ย เป็นไปได้ไง เดี๋ยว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  งงละ เรามาดู stat ซาโบผมก่อนนะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันแรงจัง คือถามว่าผมปั้นสุดไหม ผมปั้นสุดนะครับผม ปั้นแบบ สุดๆอะครับ อีกเวลหนึ่ง อัพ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  อืม สุดจริง ซาโบสุดจริง ก็ โอ้โห แรงเกิน มา เราเหลืออีกเท่าไหร่นะ ร้อยหนึ่งเดี๋ยวผมจะกดสแมัชให้หมดเลยนะ ว่าแบบเราจะถึงบอสที่เท่าไหร่ ถ้ามีซาโบนะ อืม เปรี้ยง เมื่อกี้ใช้ไปเท่าไหร่ ยี่สิบหรอ งั้นอันนี้ลองใช้สามสิบแล้วกัน ปึ๊บ ใช้แค่สิบอันผ่านเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโกงไปป่ะเนี่ย แต่นี้ แต่อันนี้น่าจะใช้เยอะนะ โดฟามันตีแรงเกิน ห้าสิบไปเลย เอ๊ะ เอ้า กดกากบาททำไมครับเนี่ย อ่ะ ลองยี่สิบอันก่อน ลดกี่เปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ครึ่งหลอด วัด มันโกงขนาดนั้นเลยเหรอ ซาโบ อ้าว ไอ้ที่ลดน้อยๆนี่น่าจะเป็นเพราะซาโบตายนะ เฮ้ย เมื่อกี้ใช้ไปแค่สิบสามอัน อันนี้น่าจะง่ายนะ โบอา เฮ้ย แต่มัน คือมันไม่ตายหรอก แต่ว่ามันจะโดนแช่ เฮ้ย เฮ้ย ใช้ ตอนแรกผมมีร้อยแปดสิบเองนะ จะใช้แค่แบบ ร้อยแปดสิบถึงด่านมีฮอกเลยเหรอ โอ้โห นึกว่าจะ โอ้โห ยาวยาว ไม่น่าไหวแล้ว ก็เก็บไว้ก่อนละกัน เฮ้ย เอาอีกสักหน่อยละกัน อีกสักหกอัน อันนี้มัน หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ หกอันลดกี่เปอร์เซ็นต์ เปรี้ยง สี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ ไม่ตีแล้ว ก็คิดเอานะครับผม ร้อย ผมใช้แว่นขยายไป ร้อยสี่สิบ อันอะ ได้ของมาขนาดนี้ โอ้โห คุ้ม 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 โอ้โห โซโลหล่อเท่ โอ้ ไม่พอ ถ้าใครไม่พอก็มาเปิดกล่องนี้ได้นะครับผม อืม ผมจะใช้เป็นนี้แล้วกันนะ เมื่อกี้ไม่ขาดประมาณ สี่สิบ เอา ห้าสิบ ไปเลย มันสายอะไรนะ ไฟเตอร์ หรือเปล่า น่าจะไฟเตอร์ ใช่แหละ เอ้า what ฮะ Sabo เป็น shooter เหรอ เดี๋ยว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  Sabo เป็น shooter what เดี๋ยว ผมเพิ่งรู้เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่เหรอ Sabo เป็น shooter what เพิ่งรู้ โอ้โห ปั้นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าว่ามันเป็น shooter very good มีใครคิดเหมือนผมบ้างว่าว่ามันเป็น fighter อะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ผมงงอะไรเนี่ย งงละ shooter เฉย ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย